สวัสดีเพื่อน เท่าไหร่อ่ะคันนี้
ล้านแปด
โอ้โห
1,890,000ขึ้นมาเลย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 
ข้าว เฮ้ย หล่อจัดครับ
เอ้ยเดี๋ยวนึงไปเก็บรถกันไปขับรถผมมา
โอเคโอเค ตลาดกลางนะ
คิดถึงคนบนฟ้าว่ะ
ไปไป คิด <laughs> โทรฟ้าที่ไหน
บนฟ้า วันนี้คนบนฟ้าหายไปเลย
โอนบนฟ้า ได้เลยเจอ ไปรถแจ็คแจ็คซื้อมา
เนี่ยจะถามอยู่ครับว่า มันซ้อนได้ไหมครับอันเนี้ย
สอนได้ครับสอนได้ครับ
นั่งสองครับไอ้จบไปกับแจ็คแต่กูขับคันนี้
นั่นแหละว้าว
เฮ้ย
นี่เฮ้ยเหี้ยเขาเท่อะ นี่มันมีคันอื่นอีกปะ
มีคันนี้คันเดียว
เฮ้ยเท่ว่ะ เท่จัด
โอ้คันนี้คันเดียวเหรอออกคลิปต้องหน่อย
ไปหาตังค์มาซื้อขับที่เราสามคนอะ
หาเฮียกูเป็นตำรวจกูจะโดนไล่ออกแล้วเนี่ย เออเดี๋ยวไปออกดีกว่าลืมออก ไม่ได้ทำงานช่วยเขาเดี๋ยวเขาด่า
ขับรถยนต์มาเยอะแล้วเดี๋ยวเราขับมอเตอร์ไซค์ดีกว่า
รับลมเหรอ
ไปหาตังค์มา
ช่วงนี้มึงดูเอื่อยๆนะ
อะไร
กินเนื้อปะเนี่ยกินเนื้อบ้างมั้ยเนี่ยกินโปรตีนเข้าตัวบ้างป่ะ
ทำไม
เหมือนร่างกายมึงเอื่อยๆปากมึงซีดๆไง
<laughs> เออกูหาบัตร reskin อยู่เนี่ย <laughs> แม่งวอกจัดเลยวะกูเห็นปกติเว้ยแต่ว่ามึงเห็นนะน่าจะวอกใช่ปะ
ไม่แบบจริงๆเลยอะแบบจริงๆเลยอะ
ฮะจริงๆคือ
เออปากมึงซีดๆแต่ดูซีด
ที่ไหน
ๆที่นี่แหละเนี่ยตรงเนี้ย
<laughs> ก็ใช่
มึงถามไอ้แจ็คดิไอ้
อืม
ไม่ใช่
แจ็คดูปากซีดๆป่ะ
อะไร
ไม่ค่อยกินเนื้อไม่ค่อยเติมโปรตีนไง
เออปากซีดปากซีดใช่ ใช่ปากซีด
มีบัตร reskin ด้วยวะ
กิน
มันกินไม่ได้
มี ช่วงนี้มึงกินอะไรบ้างอะข้าวอะ ฮะ โปรตีนถึงเปล่า โปรตีนถึงตัวเปล่า
คุยกูไปร้านตัดผมเดี๋ยวคุยมึงอะเหมือนคุยกับควายเลยอะ
เอ้ยเดี๋ยวอุ้มนี้เพื่อน จบ
ไม่เรานั่งฮาร์เลย์ไป เฮีย
กูแบบเป็นห่วงไอ้นี่ก็บอกกูคุยกับควาย
อ๋อโอเค ไม่เดี๋ยวอุ้มไว้ นี่ฮะไอ้ยจุกซื้อคนละคันปะ โอ้โหใช้ได้นี่หว่ามึงเนี่ย
เฮีย กูมีอยู่170,000ตัวเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปหาเดี๋ยวคืนนี้กูไปหาจุดเดี๋ยวกูตั้งขายจุดแล้ว
กูไม่ค่อยได้เข้ากูไม่ได้เข้าเลยเฮีย
ใครอยากได้ กู หาจุดให้คนไปหาละ
เกิดเป็นเพย์บอยแต่ว่าตอนนี้ฉันเลิกแล้วตอนฉันเลิกเป็นเพราะว่าฉันแคร์ เคยเป็นคนแย่ฉันก็เปลี่ยนเพราะว่าฉันแคร์
ดีดีนอนนอนไว้นอนไว้นอนนอนตั้งไว้ ขับหัวตั้งเลยเราสองคน
หัวตั้งเหรอ
ขับหัวตั้งเลย
ตัวตั้ง
เวลาต้องแอบวะต้องเอาออกวะเยี่ยมดูกูแต่งตัวแบบนี้แล้วกูแต่งแบบมาเลยเนี่ยแล้วกูเบิ้ลแถวเคฟอะเย็ดกูเบิ้ลแถวเคฟอะเต้นเคฟอะเต้นเคฟคอนโดอะ
เออ เออ
บูบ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 อะ พวกขับเวสป้ามาแบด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 ข้างๆกูอะ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เจสไปรับมึงอันนี้เลยรับคนที่มีฮาร์เลย์ก่อนเลยอย่างแรกอะเดี๋ยวเราหาคนไปกลุ่มฮาร์เลย์ก่อนเลยอย่างแรกอะ
อ๋อได้ได้ได้
แต่ว่าต้องมีก่อนนะมึงจะไปรับคนอื่นอะ
อะไรบาท
ต้องมีรถก่อนใช่ไหมต้องมีรถก่อนเนาะ
กูซื้อคันละ7,000เลยป่ะ
ค่า1,800,000
มึงซื้อ
7,000 อะ
มึงเอ้ยมึงส่งคนไปซื้อค่า7,000เลยปะมาเร็ว
ทำไมก็กูขับแรงตามงบอะไม่เอาเราไปก่อนนึกกันนี่ก่อนนี่แหละไอ้เหี้ยกูไม่อยากแก้มันรถมันกาก
ลงลงลงความเอง
รถมันกากขนาดนั้นน่ะ7,000น่ะ
มันมีคันละเท่าไหร่20,000อยู่ไม่ใช่เหรอแรงอยู่นะเพื่อน
<laughs>
มันไม่แรงอย่าไปหาขับเหี้ย เปลืองตังค์ไอ้เหี้ยซื้อคันนี้แหละ แต่จริงๆลงหลายๆคันดิมันจะได้แบบบางคนอาจจะชอบแบบหัวกลมหัวนู่นหัวนี่
ล้านแปด เออ
ค่อยๆลงดิ
คันเดียว คันเดียวมันในนี่มันไม่เท่
อยากได้ BF ว่ะ BF มาลงอ่ะ BF ซิ่งซิ่งอ่ะ
ไอ้ที่นี่เขาขับไอ้นี่อันนี้นี่แหละขับ
แม่งเหมือนแม่งถามหาเว็บร้อยอะตอนเนี้ย
BF
<laughs>
ไอ้ที่เขาจะขับหาเลยนี่หา BF
ไหนพวกเดี๋ยววะเดี๋ยวเอ้ยเข้าวอลยี่ไปก่อนนึง เดี๋ยวพวกแค่นี้เดี๋ยวไปเคลียร์ก่อน มันขี้เกียจจัดเลยช่วงเนี้ย น้องมึงไหนเจส เฮ้ย
ว0.21
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย ไอ้พวกโปโลอยู่ไหนพวกวิลลี่อยู่ไหน
หาจุดอยู่ครับพี่ หาจุดอยู่ครับ
อยู่ไหนอยู่ไหนพวกวิลลี่โปโลอยู่ไหนมานี่ดิมาเจอที่นี่ดิ
เอาอย่างนี้เอาไปดิเอาไปดิมาเอาคุยแบบมุมมืดดิมุมมืดดิเอาแบบเหมือนโหดๆอะ
มาเจอที่นี่ดิ
เอาไอ้เฮียวิลลี่อะ
เดี๋ยวส่งโลให้ทักมาทักข้อความมา
มุม เอามุมจบโลเลยมุมจบโลเลย
เอ้ยร้านหน้ากากมาแล้วว่ะ
ใช่เหรอ
เออเห็นเขาลงทวิต
ไหนกูไม่กากแล้วเลยไอ้จุกใส่หน้ากากหน่อยปะ
ได้เลยปะ
ไม่เอา
ใส่หน่อยเถอะใส่หน่อยเถอะ
ไม่เอา ไม่เอานี่เท่เท่แล้วใส่แว่นเท่แล้ว
ใส่หน่อยเถอะ
ไม่เอา
ใส่บ้างลองใส่บ้าง
ตรงนี้เท่ สาวสาวชอบสาวสาวชอบทรงหนวดอีลอนมัส ไอ้แจ็คมันใส่นี่เลยมันใส่ยีนแรงเลอร์
เออ
รองเท้าอะไรนะ
รีวายเหรอเอ้ยรองเท้า
ไม่ใช่
รองเท้ารีวาย
เอ้ยกางเกงรีวายกางเกงรีวายรองเท้าเลยนะ
แล้ว
ทิมเบอร์แลนด์
กูบอกว่ากางเกงแรงเลอร์เขาใส่แรงเลอร์กันคนแก่อะ
กางเกงแรงเลอร์รองเท้าทิมเบอร์แลนด์
เออรองเท้าทิมเบอร์แลนด์เกาะ
อะไรกูใส่รีวายครับ ไม่ใส่แรงเลอร์
เสื้อหนัง รีวายอะไรครับไม่เห็นมีริมแดงเลยอันนี้ไม่ใช่รีวายนะมั่วนะ
วันนี้ริมบึงก่อนตอนเนี้ย
อืม
นี่นี่นี่
ตรงมั่ว
อุ้ย สวัสดีเพื่อน
เจอไอ้กูจะเจอไอ้บอลแล้วบ้างกูเดินเข้าไปเนี่ย
เจอดิ
วางสิเพื่อน เฮ้ยเข้าได้
มึงโทรหาวิลลี่มาดิ ส่งรถมันอะ เห็นหน้ามันแล้วตลก
ส่งลงให้มาละใครมาได้95เอ็กวิลลี่เหรอวะ ไปหนึ่ง ไอวิลลี่ทักมาเหรอน้อง95943ใครโปโลเหรอ มาแล้วน้องมา คาสิโนอ่ะแถวคาสิโน ไอตรง เออบ้านอุด้งเออบ้านอุด้งบ้านอุด้ง บ้านอุด้งมาเลย
ครับพี่ ไอวิลลี่มาถึงยังอ่ะ ไหนกูไม่เห็นมึงเขาอยู่ข้างในกัน
อืม มึงเห็นรถนี่ปะ เนี่ยรถกูเนี่ยเห็นรถข้างในกูปะ
เห็นเห็นครับพี่
เออ ไปซื้อมาซะถ้าอยากอยู่กูอยู่ โอเคไหม
ได้ครับพี่
แต่ถ้าไม่ซื้อไม่เป็นไรก็ถือว่าเราต่างคนต่างอยู่ แค่นั้นเองแค่นั้นแหละ
โอเคครับพี่
ไปหาจุดต่อเลย
อ่าล้านสาม
ไม่มึงสองคนนะ
อืม
มึงสองคนอ่ะเอ้ย
ไอ้กูไม่มีปัญหาอยู่แล้วกู
อ่า
ไอ้อะไรไอ้เนี่ย
หาได้
กูมีปัญหาอยู่แล้วรู้อยู่แล้ว
มีปัญหาอยู่แล้วใช่ไหม
โอ้
มีปัญหาถึงกูอยู่แล้ว
ไม่มีตังค์เหรอ
ไปตกปลาดิไปสอนตกปลาดิ
โอ้โหจะสอนยังไงมันยากอะเพื่อน
ไม่ยากกูทำได้กูไม่มีเวลาทำ
ตกปลารวยกูก็ตก
เอางี้หาเจเลี้ยงไหมมีเจเลี้ยงไหมมึงอ่ะ
เติมได้ป่ะเติมแพ็คได้ป่ะเติมแพ็คแล้วเอามาขายได้ป่ะ วะ เติมแพ็คเอามาขายอ่ะ
ไอ้เหี้ยบัตรพรีเมียมโคตรแพงอะ
นะ
เพื่อนจบ
เฮ้ยจุดอันนี้มาเหรอ
กูบินอีกแล้วอะไรวะ
ไฟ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 อุ้มมาอุ้มมาเร็วอุ้มมาอุ้มมาอุ้มมา
จูเร็วจู
กูบินอีกแล้วกูบินเรื่องอะไรไม่รู้อีกแล้ว
อ้าวเราอยู่ด้วยกันนะเนี่ย
เป็นไรอะ ยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะไหม
ไม่รู้อะ
หน้าตานี่เปล่าหน้าตาดีเกินไปเปล่า
เออ ไม่รู้เนี่ยโอ้เอาอีกแล้วอะไรวะมันเป็นอะไรวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราจะไปกำลังไปจุดไหนเนี่ย
จุดอะไรมาวะ
จุดไอ้นี่เหรอจุดช่องจูกู้กู้อีจู้ช่องสำรองยังไม่ครบพันนะฝากตามด้วย
ซ่อมไฟซ่อมไฟซ่อมไฟ
อ๋อทำไฟ อยู่แถว สเตเดียมมาหนึ่งอะ เหลือเดียวเองเพื่อนสเตเดียม
โอเค
ปั๊มสเตเดียม ปั๊มมือสองอะ
อืม
ปั๊มมือสองที่ไหนวะ
พาไว้ ใช้ได้ว่ะ
ใครชนวะ
<laughs> มันหล่นมาพอดีมันหล่นมาพอดี
ใครมันชน ใครชนวะเมื่อกี้
มันหล่นมาพอดีมันหล่นมาพอดี
อ๋อไอ้ใช่ไอ้เสาไฟจุกกู้กุ้ยจู้ช่องสำรวมที่ยังครบยังไม่ครบพันยังไม่มีใครติดตามปะ
เอาหายไปแล้วเหรอ
แต่ล้างตรงไปเพื่อนนู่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 นข้างหน้าเขาตีกันเต็มเลย อืมลั่นว่ะเพื่อน
เฮ้ยมีนะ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 
มีมันได้มันได้มันแต่นอนยาวเพื่อน
มันอะไร
เฮ้ยมีหมอมารอว่ะ
ใครบ้างเนี่ยพวกไหนบ้างเนี่ย
โอ้ยจอดดิจอดดิไอ้นี่ดิเพื่อน ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
พวกไหนบ้างเนี่ยไม่รู้เนี่ย เล่นมั่วได้เลยใช่ปะ
เสร็จแล้วอ่ะ
อืม
เอาเสร็จแล้วเหรอ
เออ อืม ไอ้จูไอ้จู
ไอ้จุกเอ้า
มันเก็บนานอยู่เนี่ยเราขับมานานอยู่
นาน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 
โอเค
กูทำไมกูตายกูชอบค้างวะ เวลาตอนตะฉาดตายอ่ะแล้วมันค้างอ่ะ
นอนได้เพื่อนกดสลิป
ขี่หลังเงี้ยแหละมันเหมือนลิงดี
โอ้โห
มันป่องเหมือนมันป่อง
ขี่ ขี่เงี้ยแหละ
เหมือนเนี่ยกูเป็นคนบวชแล้วยักษ์อยู่ให้กูถืออ่ะแล้วกูบวชอ่ะหม่งเต้งหม่งเต้งหม่งเต้งหม่งอ่ะ
เออ